ไปดีทุกคนยินดีตอนับเข้าสู่ช่องเราเกินออฟฟิเชียลเนาะสำหรับมื้อนี้น้องพัดกำลังอยู่ที่หลังสวนจตุจักนั่นเนองเนาะว่าสิไปเดินตลาดนัดจตุจักแต่ว่ามื้อนี้มันบ่มีตลาดนัดนั่นเนองเนาะซึ่งตอนนี้พัดกำลังสียางไปขึ้น BTS กลกับบ้านนาะพี่น้องเนาะแต่แบบเงาเาเนาะมาคนเดียวตอนนี้พัดก็สิพาพ่อเม่พี่น้องย่างเลียบไปตามริมถนนแถวแถวสวนจตุกจักเนาะชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อสำหรับมือนี้พัดกรบบอมียังมาฝากมาตอนเนาะมีแต่คลิปกระหองน้อยเนาะเลาะไปตามริมถนนหลังสวนจตุจักรกัโพแต่กระหองน้อยนี่กระถ่ายค่ะมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะความมาหูเนาะพี่น้องเนาะถ่ายจังไดกันยังยังวิ่งไปตามอยู่เนาะ สำหรับตลาดจตุจักรแมนเปิดวันเสราร์อาทิตย์นที่จะมีขายเครื่องพวกเสื้อผ้าเนาะสำหรับวันธรรมดาแมนมีต้นไม้นั่นเองเนาะมาลงในตอนนี้พัดกระยุข้างหลังของสวนจตุจักรนั่นเนองเนาะเดี๋ยวพัดจะพาไปย่างเลาะ้างข้างหน้าสวนเนาะ ตอนนี้พาทุกคนเข้ามาย่างที่สวนจตุจักรเนาะหลังจากที่ผลตุ๊บไม่เนาะแบบบรรยากาศแบบดีมากเลยพี่น้องสุดยอดสำหรับส่วนจตุจักรจุดเด่นที่น่าสนใจก็จะเป็นหอนาฬิกาดอกไม้นี่แหละพี่น้อง ส่วนจตุจักรแห่งนี้แม่นหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะและออกกําลังกายซึ่งส่วนแห่งนี้ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของกรุงเทพมหานครทิศตะวันออกแม่นติดกับถนนพหลโยธินเนาะทิศเหนือแม่นติดกับถนนวิภาวดีรังสิตท,ทิศตะวันตกและทิศใต้แม่นติดกับถนนกําแพงเพชรนั่นเอง ส่วนจตุจักรึกสร้างขึ้นในปีพศ2500และเปิดทำการในวันที่4ธันวาคมพศ2503เป็นต้นมา ความสะดวกสบายในการเดินทางมาสวนนี้แม้นจะมีสถานี MRT สวนจตุจักรเนาะซึ่งสถานีนี้จะแมนหลงใต้ดินของสวนจตุจักรนั่นเองเนอกจากนี้ยังมีสถานี BTS หมอชิดนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมีความสะดวกสบายในการเดินทางหลายเนาะถ้าจะมาพักผ่อนหรือมาออกกำลังกายณสวนแห่งนี้แม้นเดินทางมาได้อย่างสะดวกสบายเลย สำหรับคลิปนี้เนื้อหาสารละอาจจะมีบ่หลายนาอพี่น้องเนาะแต่ว่าพัดกะจะต้องลงคลิปเนาะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบ่งได้ชมเนาะถ้าบ่าลงกะพ่อแม่พี่น้องอาจจะลืมน้องพัดไปแล้วเนอะอพภาวาฮุกมือนี้แล้วบัวได้ลงคลิปนั่นเอง สำหรับถนนที่เราเห็นอยู่นี้แมนถนนพระหุนโยชินนั่นเองเนาะและอยู่ถึงนี้จะเป็นสถานี BTS หมอชิดเนาะ สำหรับบรรยากาศในมือนี้ก็เป็นมืดอที่ฝนตกอีกตามเคยพี่นอ้องมืดคืมอย่างที่เห็นทันล่เนาะซึ่งวิวกระอาทสิบงามจังใดพัดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นะที่นี้เนาะส่วนข้อมูลอันใดที่พัดเบ้าผิดพลาดไปนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยอีกเทื่อนึงพี่น้อง ในตอนนี้พัดกะจะได้เดินทางกลับไปที่พระรามสามแล้วเพราะว่ามาถ่ายคลิปแล้วบรรยากาศบ่พลอยเปลนใจเนาะจังใดกะคลิปนี้ก็บฝากเอาไว้ในเด้อพี่น้องทุกคนที่น้าฮะนพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบุมีอย่างละเนาะ เป็นมื้อที่ฝนตกบรรยากาศอาเซียงามนลพี่น้องนอที่พัดพาพ่อแม่พี่น้องสุมสสวนอ่าจะตุจักกรมีประมาณนี้เนาะตอนนี้พัดกำลังอยู่ที่สถานี BTS หมอชิดนั่นเองเนาะพัดกำลังสิน,นั่งกลับไปพหลามส่างบุรพี่น้องยังใดคลิปนี้พัดกับฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์ like, กดแชร์ share, กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องพัดนำเนาะเพราะว่ามื้อน,นี้พัดแข่งฝนมาเลยพี่น้องฝนแบบ ต๊ะธำวันน่ะพี่น้องซึ่งเป็นวันวุษของพัดจย่างในมื้อนี้พัดก็มีนองฟามาตอนพ่อแม่พี่น้องสำนีนสัสำหรับคลิปดีบริยังใดกัตดิชมได้ใต้คอมเมนต์เนาะสำหรับมื้อนี้น้องพัดต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะสบายดี